บุญได้รับทราบกัน
พระนะคุณโยมนะมาบูชา
ต่อต่อตอนรับการโรงพยาบาลสรานรมจังหวัดสุราษฎร์ธานี
มากก็เอา แท่งใหญ่
ก็ ทีมงานพระมุ้ยดีใจนะ
ใครที่
พอมองดูพระเจดีย์หลวงปู่ขาว
มาคุณโยมพรมน้ำมนต์ก่อนใครหมดโลกหมดภัย
ที่ตะเคียน แล้วก็เดินทางกลับที่พัก
คุณโยมพรมน้ำมนต์ให้ก่อนชื่อ
แปดเก้า
เขียนชื่อ
สองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
อ่า
คุณสันทนาเกกวันนันนะครับให้ไป นะครับปักธูปนางรำทั้งชุดเลยนะครับ บางใหญ่ซิตี้นะครับนางฟ้าบางใหญ่
ให้คนละสามดอกครับตักและถอยออกมาคนอื่นจะได้เข้านะครับ ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ทั่วพื้นปัจจุบันนะครับเจ้าที่เจ้าทางเจ้าห้วยเจ้าหนองเจ้าคลองเจ้าบึงเจ้าแจกผู้ นี่ก็มาเยอะแยะ ไอ้ตัด เทียนเก่ามีที่ตีข้างหลังโอ้ ครับ ครับครับครับได้ได้ครับ ได้เลยครับ คนละสามคนละสามนะครับ ก็ประกาศเทวดาเชิญเทพเทวาทั้งหลายมาร่วมอนุโมทนาสาธุเหมือน พระพุทธ โลกวิทู และหลัก พระพิธีนี้ทำทั้งสองคือพิธี บุ
ที่ปรึกษาโครงการ To Be Number One
โล โลหนึ่งสองสามสี่ห้า
หม่อมหลวงยุพดีสิริวัล
ว่าสาธุ ญายาสัมโพธายนิพพานายสังวัติอเยวริโยอักขังคิโกมัคทุกขปิเยวิโยโคทุกขยัมปิชังละละปิตัมปิดุขังสังกิเตนะปะราคะตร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 าปินาติญชยทีทังกามตัณหาภวตัณหาวิภวติทังโขปนิเวทุกโรธคาเววทาริยสัจจังอริยวันโขมิทังเสโยริยสัจจังปะปะริทังโรโทริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงปาทิญาณังปาทิปัญญาปาทิวิชาปาทิอาโลโกปาทิวะเกโลเกสมารเกตพัมมะเกตตระธรรมัญญาปจายะ ถึงอุปาทิยังกิจินิยธรรมังสัพพันตังนิโร พาหุสหันสมาปิเนนเมตาสาวุทันตังเครเมขรังโอติตาโกระตวะมุนินโทตันเตจะสาภวตุเตตันเตจะสาภวตุเตชยมังโททวจนังชนะกายมันเชสันเตนะโสมเวทนาติสะจะตวาทเทตุวาทาเวโรปิสมานาอาปิโยทาตหานทังพระมเวโสเจเจเตเมเตวะเยนโรสปัญโยสัมภาปันโตสัมโพธิมุตตมังเอเตยกามังวาจากามังปะทา
ลงสง
ปะทากิเน ชยันโตโพธิยาโมเรสกยานังนันเทปะทวิโปคะเรอภิเสเกสัมภพุทธานังอาคินังกายกัมมังวาจากัมมังปะทักขินังปะทักขิติติสหัสธรรมขันธานุภาเวนะปิกตาตยานุภาเวนะชินสา โทกโรภพยาเวราโสกาสัจจุปา
สธรรมรัตน์เจ้าคณะตำบลนากระตามเจ้าอาวาสวัดหงส์ปิ